โอเคครับผมผมนิฟครับ
ผมฟิล์มครับผม
กลับมากับรายการเกร็ดเล็กเช็คกีฬานะครับเกร็ดเล็กที่จะนำพาทุกท่านมาคุยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของแวดวงกีฬากัน
พบกันอีกแล้ว
ซึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่
ใช่ครับ
ช่วงอันที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยเรื่องเจอร์เก้นคล็อป
ใช่เราพักเรื่องนั้นไปดีกว่าเพราะยิ่งฟังเจ็บใจ
พอแล้ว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 โอเคเดี๋ยว
โอเคโอเค
วันนี้เราจะพามาเช็คกันเรื่องของกีฬาโอลิมปิก
ครับผม
รอบที่ผ่านมาคุณได้ติดตามไหม
ผมติดตามเนี่ยเรียกว่าติดตามมาตั้งแต่เด็กๆเลยยังจะ
ซึ่งล่าสุดที่ญี่ปุ่น
ใช่มันเป็นความทรงจำที่คิดว่าชาวไทยทุกคนน่าจะประทับใจพอสมควรเพราะว่าเทนนิสเขาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี2020ได้
คว้าที่เทนนิสคว้าแชมป์เทควันโด
อ่า ใช่ครับผม
ไม่ใช่แบบเทนนิสไทยคว้าแชมป์ไม่ใช่
<laughs> พี่เทนนิส
แต่เราจะไม่ได้คุยเรื่องกีฬากันเราจะมาคุยอัปเดตในเรื่องของรางวัลของกีฬานี้นะครับซึ่ง
อ่า ครับคุณฮานิส
ก็ไม่ได้เชิงรางวัลขนาดหรอกแต่ว่าเป็น ผู้เหรียญรางวัล
เป็นเกียรติยศสำหรับนักกีฬาทุกคนว่าแบบเวลาเราไปแข่งขันครั้งนึงเนี่ยอย่างน้อยมันจะต้องมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านซึ่งมันก็ไม่ได้มีแบบให้ทุกคนเนาะมันจะต้องแข่งชิงกันเพื่อจะได้ที่สามอันดับแรกในการได้รับรางวัลนะฮะทุกคน
ใช่ กรรมการของ กีฬาโอลิมปิกเนี่ยโดยเฉพาะที่จะจัดขึ้นในปีนี้ปารีสเกม 2024 เนี่ยนะครับก็ได้ประกาศเหรียญรางวัลออกมาซึ่งเหรียญปีนี้มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเหรียญรางวัลโอลิมปิกในปีนี้ทั้ง3เหรียญเลยเหรียญทองแดงเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
จะมีชิ้นส่วนจากหอไอเฟลมาเป็นที่ประกอบเหรียญ
เฮ้ย
พอเห็นอย่างนี้แบบเฮ้ยแจ๋วนะพอเป็นชิ้นส่วนหอไอเฟลเนี่ยแต่คือเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเขาไม่ได้ไปแกะจากหอไอเฟลมาโดยตรง
เก๋ใช้ได้เลยนะ เออ อ่าแล้วก็ทำยังไงฮะ
แต่อย่าง นั้นก็แหกกันพอดี อย่างนั้นแหกกันหมดแต่คือเขาจะใช้ชิ้นส่วนจากหอไอเฟลเนี่ยที่เขาบูรณะก็คือ
<laughs> อ่า
เขารื้อบางส่วนออกแล้วก็บูรณะเสริมเข้าไปใหม่ทีนี้ไอ้ส่วนที่เขารื้อออกมาเนี่ยเขาจะเอามาแบบบางชิ้นส่วนมา ใส่เป็นส่วนหนึ่งของเหรียญรางวัลซึ่งถ้าเหรียญถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะครับมันจะมีตรงกลางที่เป็นทรงหกเหลี่ยมทรงหกเหลี่ยมตรงนั้นแหละที่เขาใช้ชิ้นส่วนจากหอไอเฟลมาเป็นเหรียญรางวัลนะครับมาเป็นส่วนประกอบซึ่งเป็นชิ้นส่วนตั้งแต่
ครับ
สมัยหอไอเฟลยุคแรกก็คือในปี 1889 ที่แบบมีการเปิดตัวหอไอเฟลขึ้นมานะก็ใช้ส่วนตรงนั้นมาเป็นเหรียญรางวัลซึ่งจะ
ครับผม
ใช้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการผลิตทั้งหมดนะ 5,000 เหรียญ
เฮ้ย
จะแบ่งเป็นใช้ในโอลิมปิกเกมส์เนี่ย 2,600 เหรียญแล้วก็ใช้ในพาราลิมปิกเกมอีก
ครับผม
2,400 เหรียญด้วยกัน
เพราะว่ากว่าจะได้แชมป์หรือว่าจะแข่งขันกันได้แล้วมันจะต้องแบบเป็นอันที่แบบว่าเป็นเหรียญรางวัลที่ยิ่งใหญ่เนาะสมกับเกียรติยศหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วคนแข่งเนี่ยเยอะมากแต่เขาผลิตมาแค่ 5,000 เหรียญแล้วใช้ในโอลิมปิกแค่
ใช่
2,600 เหรียญแค่นั้นเองก็ต้องไปฟาดฟันกัน
4 ปีมีครั้งต้องเอาให้ได้ครับสำหรับนักกีฬาทุกคนครับ
ก็ต้องรอดูกันนะว่าใครจะได้เหรียญไปแต่อันนี้คือเราก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบเอ้ยอาจจะไม่ได้เคยนำเสนอที่ไหนมาเอามาคุยกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเปิดตัวเพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ก็คือเรื่องของโปสเตอร์กีฬาโอลิมปิก ซึ่งโปสเตอร์ในปีนี้เนี่ยแต่ละปีก็จะมีโปสเตอร์ของเขาไงปีนี้เขาก็ได้เปิดตัวออกมาแล้ว
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งใช้สีสันที่สวยสดงดงาม
ทุกภาพมีลิขสิทธิ์เนาะแต่ว่าภาพนี้เป็นเหมือนแบบภาพของกีฬาทั้งหมดเลยซึ่งแบบเป็นภาพที่รู้สึกว่ามันสวยงามมากๆสำหรับหลายๆคนที่เห็นนะ
มันจะมีองค์ประกอบในกีฬาหลาย ๆ ตัวที่เขาใส่ไว้ในภาพภาพเดียวอ่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะมีแลนด์มาร์คสำคัญของปารีสอย่างเช่นหอไอเฟล
ใช่ อ่าใช่แล้วครับ
แล้วก็สนามสตาดเดอฟรองซ์สตาดเดอฟรองซ์นี่เป็นสนามกีฬาแห่งชาติของฝรั่งเศส
อ่า ครับผม
ครับ
ถือว่าภาพทั้งหมดเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในโอลิมปิกในปี
ใช่
2024 นี้นั่นเองครับ
ซึ่งก็มารอติดตามกันแล้วคือภาพเนี่ยภาพเนี่ยเขา จัดตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์โอแซในกรุงปารีสก็ต้องว่างๆคุณบินไปดูไหม
เดี๋ยวบินไปดูเลยไปถ่ายรูปแล้วเอามาแชร์ให้กับแฟนๆรายการดูเลยนี่ลงทุนสุด
ดูได้นะ ถ้า ว่างๆบินไปดูได้นะที่พิพิธภัณฑ์โอแซนะใครที่มีเวลาว่างมากพอแล้วก็มีงบประมาณนะฮะบินไปดูกันได้นะครับผมโอเค โอเคครับผมก็เดี๋ยวใครที่ไว้ไปดูกันนะไม่ว่าจะเรื่องของเหรียญรางวัลหรือเรื่องของโปสเตอร์อันนี้ก็เป็นเกร็ดที่เราเอามาฝากทุกท่านกันสำหรับวันนี้ครับเกร็ดเล็กชิ้นกลางของเราฝากไว้เป็นเท่านี้ไว้ติดตามกันในเทปหน้าจะเป็นอะไรไว้คอยจับตาดูร่วมกันครับสำหรับวันนี้ครับผมนีฟครับ
ๆใช่ครับ ผมฟิล์มครับต้องขอลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนโอเควันนี้สวัสดีครับ